รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย วันนี้นะครับพาคุณผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศนะครับมาทานก๋วยเตี๋ยวกันบ้างนะครับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เขาบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวไม่ธรรมดาเหมาะอย่างยิ่งกับสังคมยุคนี้ที่เรียกว่าสังคมก้มหน้าก็คือนี่โอ้โห เล่นมือถือตลอดเวลาร้านเนี่ยทานไปเล่นมือถือไปได้ด้วยเพราะเขามีก๋วยเตี๋ยวสองระบบครับมีทั้งระบบ Android และระบบ iOS ช่วงย่านนี้มีของอร่อย สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เชฟแนะนำตัวเองหน่อยชื่ออะไรนะฮะ
ครับผมเชฟสมควรครับผม
เชฟสมควรนะฮะทำอาหารมากี่ปีนะฮะ
ก็เกือบสิบห้าปีครับผม
สิบห้าปีเขาบอกว่าน้ำซุปที่นี่ไม่ธรรมดาใช้เวลานานเท่าไหร่ในการทำน้ำซุป
ก็ ยี่สิบชั่วโมงนะครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยอ๋อคือต้มตลอดเวลา
ครับผม กว่าจะได้กว่าจะได้น้ำซุปมาก็ใช้เวลายี่สิบ
อ๋อเหรอฮะมีก๋วยเตี๋ยวอะไรเป็นหลักๆครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือครับมีทั้งหมูแล้วก็เนื้อครับผมให้เลือก
ก๋วยเตี๋ยวเรือ มีทั้งหมู อ่า ก๋วยเตี๋ยวร้านเนี่ยมีสองระบบ
ครับ
มีระบบอะไรนะฮะ
Android
Android
กับ
กับระบบ
iOS ครับ
<laughs> มันเป็นยังไงฮะเป็นยังไง
ก็จะเป็นชามก๋วยเตี๋ยวที่เราหล่อขึ้นมาเพื่อสำหรับให้ลูกค้ามาทานแล้วก็แชทไปด้วยทานด้วยแชทด้วยครับไม่
แล้วคิดค่าชามเพิ่มไหม
มองไม่คิดครับ
ไม่คิด
ครับ
ทีนี้มาพูดเรื่องก๋วยเตี๋ยวกันบ้างคุณผู้ชมธรรมดาไหมครับหรือไม่ธรรมดา
ก็มีทั้งแบบที่ธรรมดาแล้วก็แบบมีพิเศษ
พิเศษนี่เป็นยังไงฮะ
เป็นเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูคุโรบุตะหมูดำของเราจะใช้เป็นเกรด เอส พี แอล
อ่า
ซึ่งก็คือหมูอนามัย
เนื้อเหรอครับ
ก็เนื้อมีทั้งสองเกรดนะครับมีเนื้อไทยเฟรนช์
ครับ อ่า
แล้วก็เนื้อวากิว
ราคาแพงไหมราคา
ราคาไม่แพงครับเริ่มต้นแปดสิบเก้าบาทครับ
อ๋อแปดสิบเก้าบาทก็เหมือนร้านในห้างทั่วไปก็ราคานี้นะฮะ
ครับผม ใช่ครับราคานี้ทั่วไปครับ
แต่เราได้ทานวากิวเลยเหรอแล้วนอกจาก
แต่ว่ากิวอาจจะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง
วากิวเท่าไหร่ครับวากิวเท่าไหร่
<laughs> ก็ร้อยกว่าบาทเองครับ
ร้านนี้อยู่ที่โครงการ
เดอะเซนครับปิ่นเกล้า
เดอะเซนปิ่นเกล้านะคุณผู้ชมเลยเซ็นทรัลปิ่นเกล้ามาหน่อยเดียว
ครับผม หน่อยเดียวครับ
นะฮะเห็นเลยนะครับเอามาแล้วนี่อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวคุโรบุตะนะจ๊ะเขาจะมารินน้ำเสิร์ฟอย่างนี้เลยนี่เห็นไหมครับโอ้โหสไลด์บางๆแล้วก็รินน้ำตกลงไปแบบนี้ข้อสำคัญนะอันนี้เป็นระบบ Android เราก็สามารถใส่โทรศัพท์ Android ลงไปได้นี่แล้วก็สไลด์ได้ <laughs> เวลาเอามากินนะ ก็กินไปเล่นไปได้นี่ปึ๊บโอ้โหนี่เป็นไงโทรศัพท์ไม่มีหายไม่พลาดข่าวสารด้วยผมก็สามารถดูว่าแฟนรายการคนไหนแชทเข้ามาในรายการตี๋อ้วนชวนหิวอ๋อพูดถึงแชทได้ลืมบอกคุณผู้ชมไป หลังรายการจบนะครับรีบเข้าไปในแฟนเพจเดี๋ยวผมจะแจก voucher ให้มาทานที่สะบัดเส้นนี่ฟรีๆกันเลยนะครับ ขอชิมก่อน อันนี้ไม่ต้องปรุงเลยนะยกเว้นว่าคุณชอบเผ็ดชอบอะไรก็เติมเอาเองเดี๋ยวอีกชามฮะระบบ iOS มาแล้วอืม นี่ปั๊บ นี่อันนี้แบบเนื้อวากิวถ้าเกิดว่าใครใช้ iPhone ก็เสียบอย่างนี้ได้เลยครับเป็นก๋วยเตี๋ยวที่มีสองระบบเออเสียบได้ทุกระบบเลยแล้วถ้าระบบนี้ล่ะ จะเสียบทำไมใครมีสองเครื่องก็สั่งสองชามแบบผมนี่โอ้โหอันนี้เป็นเนื้อวากิวนะฮะน้ำตกไม่ต้องปรุงแล้วน้ำซุปเขาอย่าเรียกว่าสมคำล่ำลือเลยสมควรล่ำลือตัวเนื้อก็สไลด์มาบางๆ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกที่แบบว่าไฮโซนะแต่ราคาจับต้องได้นะ มาแล้วครับของหวานปิดท้ายของร้านสะบัดเส้นบางคนมาร้านนี้นะไม่ยอมกินก๋วยเตี๋ยวก็มีมากินเนี่ยแล้วก็กลับเพราะว่าเขาบอกว่ามันเหมือนปุยนุ่นหิมะจากภูเขาไฟฟูจิ วันนี้เรามีตุ๊กตาตีกวักสัญลักษณ์รายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมอบให้ทางร้านเอาไว้ช่วยเรียกลูกค้าด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ร่วมสนับสนุนโดยกะทิถุงพาสเจอร์ไรส์ตาชาวเกาะง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งช่วงโชควิ่งชนคนอมตันปีห้าแปดแจกหนำใจให้เป็นล้าน คุณผู้ชมครับวันนี้มาหลบร้อนในห้างซีคอนสแควร์นะครับแวะมาชั้นสองเนี่ยนะฮะมาร้านนี้เลยดักสแควร์มาเยี่ยมพี่ออนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหมแต่ว่าร้านเนี่ยมียาทุกอย่างเลยใช่ไหมฮะ
มีทุกอย่างค่ะ
แต่ว่าวันนี้ผมเนี่ยแบบ
เป็นอะไรคะ
อืม
ท้องอืดหรือท้องเฟ้อคะ
ไม่ใช่เลยครับพี่คือท้องหิวเลยครับคือผมมาซีคอนสแควร์เนี่ยกะจะมากินขาหมูไข่มะตูมปรากฏขึ้นไปปั๊บหมดสิครับพี่ทำไงดีอ่ะ
ก็เอาขาคุณตี๋อ้วนต้มสิคะ
ใช่ผมว่ามันก็คล้ายๆกันมันก็ <laughs> แล้วผมจะเอาอะไรเดินแล้วครับพี่ไม่ใช่สิครับเอางี้ดีกว่าพี่มีร้านอะไรแถวนี้แนะนำอร่อยๆบ้างไหมครับ
อ๋อ มีร้านฮ่องกงนูโดลค่ะ
แนะนำแบบนี้นะครับผมมีเกมเฮฮาปาจิงโกะกับโบตันลุ้น หนึ่งพัน บาทลองดูไหมครับ
เล่นค่ะ
แดนหน่อยนะกติกาง่ายๆนะครับเพียงแต่นำลูกบินบอลที่เราเตรียมไว้ให้ห้าสิบลูกนะครับเทลงในช่องที่ต้องการเลือกตรงกลางใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เทลงโลโก้โบตันนะครับมากที่สุดรับไป หนึ่งพัน บาทถ้าลงช่องอื่นนะครับรับตามจำนวนพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเทเลยครับ โอ้ออกมาร้อยเดียว เรามี gift set ปลอบใจให้ด้วยนะครับพร้อมกับรับไปนะครับหนึ่งร้อยบาทมาฝากท้องได้เลยนะครับฮ่องกงนูดเดิลนะครับไม่ต้องไปไกลถึงประเทศฮ่องกงแล้วนะครับที่นี่เลยนะฮะสาขานี้อยู่ที่ซีคอนสแควร์ชั้นสองนะครับโซนโลตัสศรีนครินทร์นะครับแวะมาได้เลยนะครับโชควิ่งชนคนอมโบตันปีห้าแปดแจกน้ำใจให้เป็นล้านแจกทุกเดือนเดือนละห้าสิบแปดรางวัลนะครับทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์ทองคำรางวัลอื่นๆอีกเพียบเลยรวมไปถึง ไอโฟน หก ด้วยนะครับรีบส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับเดี๋ยวไปดูกติกาหลังเบรกนะขอดับกลิ่นก่อน สนับสนุนโดยโชควิ่งชนคนอมโบตันปีห้าแปดแจกหนำใจให้เป็นล้าน